ถึงแม้ว่าในรายละเอียดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับดอนเจดีย์ซะทีเดียว แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะให้ดูเนี่ยก็คือขนาดใกล้เคียงกัน คลิปนี้จะไปที่วัดโคกสำโรงอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ยุทธหัตถีเหมือนกันแหละ แต่ว่าไม่ใช่ว่ายุทธหัตถีอยู่ที่ไหนนะครับ สุพรรณหรือว่าการ เป็นการชวนเปิดประเด็นใหม่ ถึงชุมชนที่มันเกิดขึ้นภายหลังจากศึกยุทธหัตถีของพระนเรศ มาที่อำเภออู่ทองนะครับ เส้น 333 ตั้งใจจะมาถ่ายวัดอันซีน วัดในละแวกอู่ทองนี้ที่เป็นวัดในสมัยอยุธยา ช่วงหลังเสียกรุงครั้งที่หนึ่งก็มีวัดอันซีนอยู่หลายวัดเหมือนกัน วัดโคกสำโรงนะครับ ปกติจะขับผ่านกัน แต่ว่าผมจำได้ว่าเคยมาวัดนี้แล้วเจอ พระเจดีย์ ที่ มีรูปแบบคล้ายกันกับพระเจดีย์ที่ดอนเจดีย์กาญจนบุรี มันน่าจะบอกเรื่องราวอะไรสักอย่าง ที่จริงเคยคุยกับคนท้องถิ่นนะครับ เขาเล่าว่าเมื่อก่อนเคยเจอแสงพระธาตุขึ้นจากเจดีย์เก่านี้ด้วย แล้วก็เคยมาสำรวจที่นี่ครั้งหนึ่งนะครับ นานมาละกับอาจารย์เบิ้ลแล้วก็อาจารย์เอ แต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้เอะใจสักเท่าไหร่จนกระทั่งเอารูปแบบเจดีย์มาเปรียบเทียบ กับที่ดอนเจดีย์เมืองกาญ วัดนี้มีแหล่งเรียนรู้ชาติพันธุ์ด้วยนะครับ เพราะมีชุมชนคนลาว เข้ามาอยู่อาศัยตั้งแต่ช่วงรัชกาลที่ 3-5 แล้วเขาก็มีการฟื้นฟูประเพณี ชาวลาวนะครับ ตรงนี้จะเป็นพระอุโบสถใหม่ ของวัดโคกสำโรง ทางวัดเขาก็ทำเป็นมณฑปปรางครอบเอาไว้นะครับ แล้วก็ทำระเบียงคดรอบ นี่เราเดินเข้ามาในระเบียงคด อันนี้ก็คือมณฑปปราง ที่ครอบตัวเจดีย์เก่าเอาไว้ แล้วก็ทางด้านหน้าของมณฑปปรางก็จะมีพระวิหารนะครับ ข้างในก็มีพระพุทธรูป ในวิหารก็จะมีพระพุทธรูปเป็นพระพุทธรูปหินทราย แต่ว่าเอามาปั้นบูรณะใหม่นะครับ โดยปั้นส่วนที่เป็นผ้าสังคติ อยู่เหนือราวนมเนี่ยพาดลงมา เดิมชื่อว่าหลวงพ่อทรายแดง แต่ว่าปัจจุบันก็ มีการทำองค์ให้ใหญ่ขึ้นเป็นองค์นี้นะครับ แล้วก็เป็นหลวงพ่อทวารวดี ทางวัดตั้งใจจะสร้างระเบียงคด ล้อมรอบวิหาร แล้วก็เจดีย์เก่านะครับ ก็ถือเป็นความพยายามทีเดียวนะ เพราะว่าปกติ วัดทั่วๆไปเวลาเจอเจดีย์เก่าอะครับ ไม่ได้คิดที่จะสร้างระเบียงคดล้อมรอบแบบนี้ เดี๋ยวคราวนี้เราเข้าไปดูในพระเจดีย์เก่านะครับ ปัจจุบันก็สร้างพระพุทธรูปตั้งสี่ทิศสี่พระองค์ แล้วก็ ส่วนที่เป็นพระเจดีย์เก่านี่จะอยู่ทางด้านหลังเห็นไหมครับ ทางทิศนี้ยังจะเห็นมากหน่อย ว่าเป็นเจดีย์ที่มีฐานบัวนะครับอยู่ในผังกลม ถัดขึ้นไปก็จะเป็นองค์ระฆังกลม ถึงแม้ว่าในรายละเอียดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับดอนเจดีย์ซะทีเดียว แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะให้ดูเนี่ยก็คือขนาดใกล้เคียงกัน แล้วก็เป็นเจดีย์ระฆังกลมที่ ยกฐานสูงนะครับ คือยกคอตรงนี้ให้มันสูงหน่อย แล้วก็คอที่ยกสูงเนี่ยก็จะเป็นฐานบัว บัวคว่ำบัวหงายที่อยู่ในผังกลม ตรงนี้จะเหมือนกัน เพียงแต่ว่า ของที่ดอนเจดีย์กาญจนบุรีนะครับ เขาก็จะมีรายละเอียดใต้ฐานบัวเนี่ยที่มันต่างจากตรงนี้ นะครับ ต่างจากตรงนี้ แล้วรวมถึงก็จะมีช่องจรนำนะครับ เป็นช่อง ซุ้มกลีบบัวนะครับ ซึ่งองค์นี้จะไม่มี แต่ตรงนี้ถือว่าเป็นรายละเอียดนะครับ ถ้าเป็นภาพรวมเนี่ยจะถือว่า ทั้งสององค์เนี่ยมีลักษณะภาพรวมเนี่ยที่พอเทียบกันได้ เพราะฉะนั้นผมมองว่าเจดีย์องค์นี้ ก็อยู่ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 22 หลังแผ่นดินพระนเรศเหมือนกัน อันนี้จะเป็นอีกทิศหนึ่ง ทิศตรงนี้จะเห็นลวดบัวด้วยนะครับ โอ้ดีจัง มีประโยชน์มาก คือถ้าไม่มีลวดบัวเลยอ่ะมันจะเหมือนวัดพระศรีสันเพชรที่เราเจอในช่วงพุทธศตวรรษที่ 21 คราวนี้ในกาญจนบุรีแล้วก็ในอู่ทองสุพรรณบุรีเนี่ยซึ่งมันเป็นตะเข็บชายแดนใกล้กับเมืองกาญ มันจะมีเจดีย์แบบเนี้ยซึ่งหลายๆวัดแล้วผมไปดูผมก็ประเมินว่ามันน่าจะเกิดขึ้นในช่วงหลังพระนเรศนี่แหละ สังเกตว่าการทำลวดบัวของที่นี่จะแบบทำแบบเนี้ยคล้ายๆกันคือเป็นการทำอย่างง่ายนะครับ อันนี้มีป้ายด้วย แต่ว่าป้ายเขาจะบอกเก่ากว่าที่ผมพูดนะ วัดโคกสำโรงอายุประมาณ 700-800 ปี มีพระวิหารด้านหน้าเจดีย์ มีหลวงพ่อหินทรายแดงหนึ่งองค์ แล้วก็ได้สร้างเจดีย์ครอบทับองค์เดิมเมื่อปี 30
จำวัดเขาดีสลักที่เราขึ้นไปดูได้ไหมครับบนยอดเขาจะมีพระเจดีย์อยู่ เหมือนกับเจดีย์วัดวรเชษฐารามนะครับซึ่งเป็นศิลปะหลังพระนเรศ พอมาดูคลิปนี้ก็จะเจอว่ามันเป็นศิลปะที่ร่วมสมัยกัน เช่นเดียวกันกับที่เราไปพนมทวนก็เจอเจดีย์หลายองค์ที่มันร่วมสมัยกันด้วย ประเด็นที่ผมอยากจะชวนคิดก็คือว่าหลังจากศึกพระนเรศเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีชุมชนเกิดขึ้นมากมายนะครับ ในส่วนที่มันเป็นเขตชายแดนนะ แล้วมันก็เติบโตเป็นบ้านสร้างวัดมีการไปมาหาสู่กันทั้งในอำเภอดอนเจดีย์สุพรรณอู่ทองสุพรรณแล้วก็พนมทวนการนะครับ ปกติเราจะตามหาเฉพาะที่ทำยุทธหัตถีใช่ไหมครับแต่ว่าที่จริงประวัติศาสตร์มันเป็นเรื่องที่มันสามารถเปิดประเด็นได้หลากหลายแง่มุมคลิปนี้ผมก็เลยเหมือนอยากจะชวนคิดว่า ยุทธหัตถีจบไปแล้วแต่ว่าชีวิตของผู้คนที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ยเขาไม่ได้จบไปด้วย มันยังมีชุมชนเกิดขึ้นนะครับเป็นชุมชนชายแดนซึ่งต่อมามันก็เกิดมีบ้านมีวัดแล้วก็เกิดการทำมาค้าขายไปมาหาสู่ระหว่างกันมันมีศิลปะท้องถิ่นที่มันเกิดขึ้นร่วมกันใน3อำเภอเนี้ย ซึ่งศิลปะท้องถิ่นที่มันเกิดขึ้นในสมัยหลังพระนเรศเนี่ยนะครับมันก็เป็นหน้าประวัติศาสตร์ของชุมชนท้องถิ่นเขานะครับ แล้วมันก็เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มันมีความสำคัญกับชุมชนท้องถิ่นในละแวกนี้ด้วยนะครับ